สวชุดใหม่มาจากหลากหลายอาชีพนะครับแม้ว่าบางคนอาจจะไม่เคยมีชื่อเสียงในระดับประเทศแต่ก็มีประวัติและผลงานที่สะท้อนออกมาผ่านการเลือกสวนะครับหลังจากนี้หลายคนก็จับตาครับโดยเฉพาะสวในกลุ่มภาคอีสานที่หลายคนผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นจำนวนมากครับ
ขั้นตอนกระบวนการที่
นายอัษฎางค์แสวงการว่าที่สวกลุ่มสามหรือว่ากลุ่มการศึกษานะครับคนนี้ได้คะแนนสูงสุดครับในกลุ่มนี้
เรา มันมี สามดาวสี่ดาวห้าดาวคือหนึ่งมันจะต้อง มีเงินสะดวกแล้วก็
นายอัษฎางค์มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับเคยเป็นผู้บริหารสถานศึกษาหลายแห่งในภาคอีสาน
ท่านก็ ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เกรียงไกร นะครับเมื่อสักครู่ท่านก็มาตรวจใช้เงินอุดหนุนประจำปี
มีประวัติเกี่ยวกับการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นและระดับประเทศครับเช่นปี
การศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ แล้วก็ต้องมอบหมายให้
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผ่านการเลือกตั้งเป็นสวนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมีการรัฐประหาร
จากที่เลยมาตรวจ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะมาตรวจรอบที่สอง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นผู้สมัครสสขอนแก่นของพรรคพลังประชารัฐด้วย
คนเดียวนะฮะ
นายอัษฎางค์บอกว่าอยากจะเห็นการปฏิรูปการศึกษาครับเพราะว่าหลักสูตรอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของผู้เรียนนะครับและการศึกษาไทยยังคงยึดติดกรอบการเรียนการสอนให้ครบตามหลักสูตรเท่านั้นทั้งที่นอกห้องเรียน
เพื่อเอาเป็นแนวทาง
ผู้เรียนอาจจะมีความรู้ความเข้าใจในบางเรื่องมากกว่าครับ
การจัดกข ก
อันนี้คือเป็นกลุ่มงองู
แต่คือถ้าส่วนตัวนะครับหรือเราเห็นงานศึกษาเนี่ยบางทีเรามักจะนับ
อ่าก็มีอยู่
นับเรื่องหลักสูตร เช่นจะต้องเรียนสี่ปีก็ต้องต้องนับสี่ปีแต่ต้องเรียนสองปีก็จะนับสองปี แต่ในแนวการศึกษาเนี่ยทางส่วนตัวเราคิดว่า เราน่าที่จะให้โอกาสว่าถ้าเขาสามารถที่จะ มีความรู้ความสามารถไปได้เนี่ยหลักสูตรที่ต้องบังคับตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะไปกำหนด เด็กเขาจะได้มีโอกาสในวันนี้เช่นเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องถึงสี่ปีแล้วจบเด็กตรงนี้เขาสามารถศึกษา เหมือนเราเนี่ยสมัยก่อนเราไม่มีความรู้ประสบการณ์ที่จะได้ เราต้องเดินเข้าห้องสมุดเดี๋ยวนี้เด็กไม่ต้องละนั้นการศึกษาผมไม่ได้บอกว่าเราต้องไปถึงขนาด หรือจะลงมาปรับในความเป็นจริงกับสภาพสังคมจริง
แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยเป็นว่าที่สวกลุ่มที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นผู้ที่ได้คะแนนสูงที่สุดจากทั้งหมด ยี่สิบ กลุ่มนะคะ เคยเป็นแพทย์เวชศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณความงามค่ะ ส่วนประวัติที่เกี่ยวข้องกับการเมือง เธอเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายของสภา และเป็นคณะทำงานติดตามนโยบายกระทรวงแรงงาน ส่วนภาคธุรกิจนั้นเป็นกรรมการผู้จัดการคลินิกหลายแห่งค่ะ
อีกคนหนึ่งที่ถูกจับตาครับก็คือนายปราณีตเกรัมนะครับอายุ หกสิบเอ็ด ปีเป็นว่าที่สวกลุ่ม สิบหก กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิงรวมถึงนักกีฬาด้วยนะครับนายปราณีตได้คะแนนมาเป็นอันดับ หก ในกลุ่มนี้ครับในการสมัครสวนายปราณีตกรอกประวัติว่าจบชั้นป เจ็ด มีอาชีพรับจ้างครับแล้วก็เคยเป็นนักฟุตบอลอาวุโสปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีประวัติในใบสมัครสวแค่หนึ่งบรรทัดครับ ตรวจสอบเพิ่มเติมครับพบว่านายปราณีตเคยเป็นคนขับรถของนายชัยชิดชอบ อดีตประธานรัฐสภา ซึ่งเป็นพ่อของนายเนวินชิดชอบ เจ้าของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไปสุ่มถามแฟนบอลนะครับ ยังไม่มีใครเคยเห็นนายปราณีตลงเล่นมาก่อนครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะที่ได้ว่าที่สวห้าคน และมีผู้สมัครสวผ่านรอบแรกในระดับประเทศเป็นจำนวนมากนะคะมีข้อสังเกตที่พบว่าบางคนมีความเชื่อมโยงกับธุรกิจของกลุ่มบ้านใหญ่และบางคนมีความเชื่อมโยงไปยังตระกูลการเมืองคนในจังหวัดเลยบางส่วน มองว่าบางคนมีความเหมาะสมแต่บางคนก็ยังมีข้อสังเกตค่ะ ซึ่งคนในพื้นที่รู้กันดีว่าว่าที่สวแต่ละคนอยู่ในสังกัดใดและเชื่อมโยงบริษัทของนักการเมืองหรือไม่ แล้วก็บอกว่าเสียดายที่บางคนมีคุณสมบัติดีแต่กลับไม่ผ่านรอบแรกค่ะ
เราเอาคนแบบนี้เข้าไปแล้วไปคุยข้อกฎหมายแล้วจะเข้าใจกันไหมเนี่ย
อืม คือเหมือนกับเอาไปยกมือ กับไม่ยกมือมีอยู่สองอย่างอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับ เออไม่ ไม่มีความเข้าใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ เขาให้ยกก็ยก
อืม
เขาไม่ให้ยกก็ไม่ให้ยก ความเข้าใจไม่มี เรื่องปากท้องเรื่องอะไรไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง เท่ากับไม่มีประโยชน์เลยผมว่านะ เลือกแบบเก่าอะดีแล้ว
สวหลายคนตั้งใจจะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงในสภาสูงนะครับ โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ และหลายคนแม้ว่าจะผ่านการเลือกสวเข้ามา ก็ผิดหวังกับระบบการเลือกสวนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าอาจจะมีการทุจริตครับ นางอังคณานีละภัยจิตว่าที่สวกลุ่ม สิบเจ็ด ประชาสังคม บอกว่ารู้สึกผิดหวังกับระบบการเลือกสวครับ เพราะวันนั้นหมายถึงวันที่เลือกสวในระดับประเทศพบการเดินถือโพยอย่างโจ่งแจ้ง บางคนจดใส่กระดาษยัดเอาไว้ในเสื้อ แล้วก็มีการแบ่งกลุ่มก่อนจะลงคะแนนนะครับ จึงห่วงว่าการทำหน้าที่ของสวชุดนี้จะทำงานไม่เป็นอิสระ เพราะมีการล็อบบี้แล้วก็รับคำสั่งตั้งแต่ต้น ส่วนการทำงานหลังจากนี้ครับ หวังจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ร่างโดยประชาชน คล้ายกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ
เรียนให้ทราบแบบนี้นะคะว่าช่วงเช้าเนี่ยเราเจอแบบนี้เนาะเราเจอแบบนี้แล้วก็ คือส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นที่รู้จักนะคะแล้วพอพอเวลาที่เราไปนั่งอะไรเงี้ย หรือว่าเดินไปเดินมาในบริเวณคูหาเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีคนมาทักทายอะไรแบบเนี้ยเรา ก็แกล้งถามบอกว่าเออเราที่เลือกใครอะครบสิบหรือยังอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะบอกว่าทำไมอะคุณยังไม่มีกลุ่มเหรออะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเขามีกลุ่มกันทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่คือหลายๆคนที่มีประสบการณ์การทำงานเอ่อมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มจัดตั้งหรือกลุ่มโพยอะไรแบบเนี้ยก็ คือแบบว่าไม่ไม่มีความมั่นใจเลยว่าเราจะสามารถแทรกเข้ามาได้ค่ะ
ส่วนว่าที่สวกลุ่มสื่อมวลชนอย่างนายเทวฤทธิ์มณีฉายค่ะอดีตบรรณาธิการบริหารสำนักข่าวประชาไทยระบุว่าการผ่านการคัดเลือกถือว่าเป็นประตูบานแรกที่จะเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญนอกจากนี้ยังต้องการขับเคลื่อนเรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนและเชื่อว่ายังถูกละเมิดแล้วก็ถูกคุกคามจากอีกหลายฝ่ายทำให้ยังมีข้อจำกัดในการนำเสนอนะคะสำหรับสื่อมวลชนและเห็นว่าสื่อควรจะจัดตั้งเป็นสหภาพแรงงานเพื่อตรวจสอบและขับเคลื่อนด้านสวัสดิภาพและสวัสดิการของสื่อมวลชนค่ะ
แต่สหภาพแรงงานเนี่ยข้อเรียกร้องหลักก็ต้องเป็นเรื่องของสวัสดิภาพการทำงานและสวัสดิการในการทำงาน ซึ่งอาจจะขัดและแย้งกับผลประโยชน์ของนายจ้างที่อาจจะบทบาทหนึ่งอาจจะเป็นบก.ใหญ่ที่เขามีบทบาทเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ได้ แต่ว่ามันต้องมีองค์กรที่มีการรวมตัวกัน แล้วก็เจรจาต่อรองผมคิดว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องที่ต้องหาทางหาปมแก้แก้ให้ให้สามารถที่จะสร้างอำนาจในการต่อรองของคนทำงานสื่อได้ครับ
ว่าที่สวกลุ่มสื่ออีกคนครับนายชัยยงมณีรุ่งสกุลซึ่งมีประวัติการทำงานเกี่ยวกับพื้นที่ภาคใต้นะครับบอกว่าต้องการสะท้อนปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้ซึ่งสะสมมานานกว่า ยี่สิบ ปีครับที่ผ่านมาตัวเขาทำหน้าที่นักหนังสือพิมพ์เพื่อสะท้อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายครั้งแต่ก็เห็นว่าพลังของสื่อยังไม่เพียงพอครับจึงอยากจะใช้เวทีของสวเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงครับ
ในในในรัฐสภาครับสามารถที่จะตั้งกรรมาธิการได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ตรงนี้ครับเป็นปัญหาแรกนะครับที่ผมคิดว่าเราจะต้องหยิบยกขึ้นมาเพราะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับผมว่ามันนานเกินพอกับการแก้ปัญหาความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและผมคิดว่าเวทีนี้นะครับมันสามารถเป็นเวทีที่สะท้อนความจริงได้
การเลือกสวในจังหวัดสงขลานายชัยยงได้คะแนนสูงสุดของจังหวัดนะครับปัจจุบันเขายังเป็นนายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทยครับและเป็นนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยมีผลงานทั้งการตรวจสอบเครือข่ายน้ำมันเถื่อนและปัญหาในจังหวัดชายแดนใต้ครับ